ก่อนจะเคลิ้มหลับ คืนนี้ คุณพร้อมจะเดินทางเข้าสู่โลกที่ความจริงและความฝันเลือนรางไปพร้อมกันแล้วหรือยัง ขอต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าคืนหลอน ที่ที่จะทำให้ค่ำคืนของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากศิษย์เก่าคนหนึ่งของโรงเรียนประถมในต่างจังหวัด เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเย็น หลังเลิกเรียน ในสถานที่ซึ่งเด็กๆทุกคนคุ้นเคย แต่ไม่เคยคิดว่าจะมีบางสิ่งซ่อนอยู่ โรงเรียนประถมแห่งนี้เป็นอาคารไม้สองชั้นเก่าแก่ มีสนามฟุตบอลเล็กๆอยู่ด้านหลังแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนพูดถึง คือห้องน้ำหลังโรงเรียน ห้องน้ำปูนหลังคาสังกะสี ตั้งแยกออกไปหลังต้นโพใหญ่ ต้องเดินผ่านทางแคบๆ เงียบๆ จึงจะถึง เด็กๆในโรงเรียนรู้ดีว่า มีเรื่องเล่าจาก เมื่อสิบกว่าปีก่อน มีเด็กผู้หญิงป สาม จมน้ำตายในโอ่งหลังห้องน้ำแต่ไม่มีใครเคยเจอกับตัวเอง จึงไม่ค่อยเชื่อ และยังคงเล่นกันในบริเวณนั้น เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ศิษย์เก่าคนนี้เล่าว่า สมัยที่ยังเรียนอยู่ชั้นประถม เขาและเพื่อนๆ ชอบเล่นซ่อนแอบหลังเลิกเรียน วันนั้น ฟ้าครึ้ม ลมเย็นพัดแรง ทั้งๆที่ยังเป็นหน้าร้อนอยู่ หนึ่งในเพื่อนของเขาชื่อโอมมักชอบซ่อนในที่แปลกๆ วันนั้น โอมเลือกเข้าไปซ่อนในห้องน้ำหลังโรงเรียน และปิดประตูเงียบ เพื่อนอีกคนหนึ่งเห็นจึงแกล้งปิดไฟตรงหน้าห้องน้ำ พร้อมตะโกนล้อเลียนแล้ววิ่งหนีไป หลังจากผ่านไปพักหนึ่ง เมื่อกลับมาที่ห้องน้ำ ปรากฏว่าโอมยังไม่ออกมา จึงเคาะประตูเรียก โอม ออกมาได้แล้วแต่สิ่งที่ตอบกลับมา ไม่ใช่เสียงของโอม เป็นเสียงเด็กผู้หญิงแผ่วเบา อย่าเข้ามา เดี๋ยวมันเห็น เสียงนั้นใส ชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความเย็นเยือกเยือกทำให้ทุกคนที่ยืนอยู่ด้านนอกขนลุกไปทั้งตัว เพราะในห้องน้ำนั้นควรจะมีแต่โอมเพียงคนเดียว เขามองลอดช่องประตูเข้าไป เห็นเงาผมยาวดำคล้องอยู่ตรงมุมห้องน้ำ คล้ายเด็กผู้หญิงยืนหันหลังให้ผนัง แล้วอยู่ๆ แขน ข้างหนึ่งกลับยกขึ้นช้าๆ แตะที่ประตูเหมือนจะเปิดออก แต่เมื่อเขาขยี้ตาอีกครั้ง เงานั้นก็หายไป เมื่อรวบรวมความกล้าแล้ว ผลักประตูเข้าไป กลับไม่พบใครอยู่ในห้องน้ำ มีแต่พื้นปูนเปียกชื้น และรอยเท้าเล็กๆ ลากยาวจากในห้องน้ำไปจนถึงทางออกหลังต้นโพ เสียงน้ำหยด ติ๋ง ติ๋ง ดังก้องในความเงียบ กลิ่นดินโคลนชื้นลอยขึ้นมาแตะจมูก พร้อมกับเสียงบางอย่าง เหมือนเด็กหัวเราะคิคักแผ่วๆ จากด้านในสุดของห้องน้ำทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เขารีบวิ่งออกมาตามหาโอม สุดท้ายไปพบโอม นั่งร้องไห้อยู่ที่สนามด้านหน้าโรงเรียน ตัวสั่น มือกุมไหล่ และพูดทั้งน้ำตาว่า เมื่อกี้มีคนจับไหล่ แล้วกระซิบถามว่า มาเล่นกับหนูไหม วันนั้นพวกเขารีบพาโอมกลับบ้าน ทั้งตัวซีดเผือด ปากเขียวคล้ำเหมือนคนขาดอากาศ เมื่อพ่อแม่โอมเห็น จึงถามว่าไปทำอะไรกันมาถึงได้สภาพแบบนี้ เด็กๆก็เล่าให้ฟังว่าพวกเขาเจออะไรกันมาบ้าง พ่อแม่ของโอมจึงบอกว่า เรื่องที่เล่ากันมานั้น เป็นเรื่องจริง เมื่อสิบกว่าปีก่อน มีเด็กผู้หญิงป สาม จมน้ำตายในโอ่งหลังห้องน้ำนั่นแหละ ช่วงแรกๆก็มีคนเจอกันเยอะ จนไม่มีใครกล้าเล่นที่โรงเรียนตอนเย็น แต่ก็ไม่คิดว่าเวลาผ่านมาขนาดนี้แล้ว ดวงวิญญาณของเธอจะยังวนเวียนอยู่ตรงนั้น เพราะทุกคนในหมู่บ้านก็ลืมเรื่องนี้กันไปหมดแล้ว ปกติที่โรงเรียนจะทำบุญให้ทุกปี แต่หลังๆก็เงียบไป จนพวกเด็กๆมาเล่าให้ฟังวันนี้ เช้าวันถัดมา ผู้ปกครองของเด็กๆทุกคนก็พาทั้งหมดไปทำบุญที่วัด เพราะคิดว่าดวงวิญญาณของเด็กผู้หญิงน่าจะไม่มีใครทำบุญไปให้ จึงออกมาปรากฏตัว ตั้งแต่นั้นมา ศิษย์เก่าคนนี้ไม่เคยเข้าไปใกล้ห้องน้ำหลังโรงเรียนอีกเลย แม้แต่ทุกวันนี้ เวลาผ่านไปหลายสิบปี ภาพนั้นยังตามมาหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำ เสียงกระซิบใสยังดังขึ้นในหูทุกครั้งที่นึกถึง อย่าเข้ามา เดี๋ยวมันเห็น เขายังได้เล่าต่ออีกว่า หลังเหตุการณ์วันนั้น โอมมีอาการป่วยบ่อย เป็นไข้เป็นหวัดแทบทุกเดือน ไม่กล้าไปโรงเรียนคนเดียว และไม่เคยเดินผ่านด้านหลังโรงเรียนอีกเลย เมื่อจบประถม โอมย้ายไปเรียนที่อื่น ครอบครัวเล่าว่า บางคืน โอมยังละเมอเหมือนคุยกับใครบางคน พูดคำเดิมๆซ้ำๆว่า มาเล่นกับหนูไหม ถึงแม้เวลาจะผ่านไป โอมก็ยังไม่ลืมเหตุการณ์นั้น และทุกครั้งที่มีคนถามถึง เขามักจะตอบเพียงเบาๆว่า ไม่อยากจำแล้ว